คุณรู้ไหมว่า ในอดีต โรคเบาหวานเคยถูกมองเป็นโรคที่ไม่มีวันรักษาได้ ผู้ป่วยจำนวนมากเสียชีวิตอย่างช้าๆ เพราะร่างกายไม่สามารถควบคุมน้ำตาลได้เลย แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด เมื่อแพทย์ชาวแคนาดา เฟรเดริก แบนนิง และนักศึกษาของเขา ชาลส์ เบส ทำการทดลองกับตับอ่อนของสุนัข พวกเขาค้นพบสารชนิดหนึ่ง ที่ช่วยควบคุมน้ำตาลในเลือด และตั้งชื่อมันว่าอินซูลิน การค้นพบนี้กลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในวงการแพทย์ ผู้ป่วยเบาหวานที่เคยหมดหวัง ได้กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง อินซูลินจึงไม่ได้เป็นเพียงแค่ยา แต่คือความหวังของผู้คนนับล้านทั่วโลก เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ความอยากรู้อยากเห็น และความพยายามของมนุษย์ สามารถเปลี่ยนโรคที่เคยฆ่าชีวิต ให้กลายเป็นเพียงเรื่องที่ควบคุมได้